สี่เจ็ดสอง เพิ่นมาเขาบอกเพิ่นยันเพิ่นยันเลยนะ เอาจะได้นอนบาดนี้อาจารย์กำลังนอนเอาสาธิตนะครับเด้อกำลังนอนนะครับนอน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 อยู่ดีๆนอนมีคนมาปลุก ลุกขึ้นลุกขึ้นฮึ ฮึบขึ้นมา อยู่หลักกิโลตาเซ่น่ะใส่ยังไงพูดนะ โอ้ ก็เลยได้ตัวนี้ อาจารย์สิมีโอกาสได้เปลี่ยนตัวเลขบ่ มีโอกาสสิเปลี่ยนตัวเลขบ่บ่เปลี่ยน มั่นใจคือตัวนี้ เรารับรับเงินรับเละรับเละรับเละ ฉีกเงินให้เอาให้เขียนเขียนให้ผู้นั้นผู้ใดมาอยู่ดีนี่เขียนให้หมดเลขตัวนี้เราว่า
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้เป็นเพียงแนวทางในการเลือกซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาล ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
ครับนะครับนะครับ อาจารย์ป้อมนะครับ หลังจากงวดที่ผ่านมานะครับ ให้ห้าเก้านะครับ ตั้งแต่ แรกๆเลยนะครับ วันนี้นะครับวันที่ถ่ายทำเด้อนะครับ วันที่ยี่สิบนะครับมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้านะครับ ตอนที่เราถ่ายทำอาจารย์ป้อมอยู่ตอนนี้ สิถามอาจารย์ป้อมสิเข้าใจกันบ่เนาะพี่น้องนะครับ ผมนะครับ อาจารย์ป้อมครับ ในงวดวันที่ หนึ่งกุมภานี่อาจารย์ป้อมได้แนวทางหรือยังครับ ว่าจะได้นอบัดทีนี้ ได้ยังครับ วันที่หนึ่ง เดี๋ยวฝันละติคือจะได้ เราบอกว่านอนฝันคือเก่าครับงวดนี้ฝันคือเก่าฝันเข้ามาคือเก่าอยู่ในใจเลยเลขตัวนี้อยู่ในใจ ครับ อยู่ในใจแล้วเป็นลักษณะแบบไหนผู้ใดมาบอก ผู้ใดมาบอกคือจะได้ คนใดมาบอกตาเซ่ตาเซ่บอกคือเก่าบ่ โอ้ยสมัญญากเนาะบาดที่นี่เนาะอาจารย์ป้อมเนาะ และแนวทางของวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์นี่อาจารย์ป้อมได้ละไปครับ ได้ยัง ได้ละไป เอาเขียนเลยสันเอาเขียน อ่ะนะครับ อ่ะนะครับเด้อท่านผู้ชมนะครับ ผมนะครับนะครับเด้อนะครับนี่เด้อมึงครับ เอาเขียนอาจารย์ป้อมน้ำ ได้เลยเด้อครับพี่น้อง เจ็ด สี่สอง คิดนั่งคิดนะครับ นอนคิด เอ๊ะตัวใดวะที่เขาฝันเมื่อคืน เก้า เจ็ด ปึ๊บอ่ะนะครับแล้วก็นั่งคิดอีกคิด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 เมื่อคืนฝันได้ตัวใดเนาะเนี่ยนะเดี๋ยวเด้อเดี๋ยวเด้อ จะพี่น้องเขาท่านเฝ้าเด้อครับทำเมืองก่อนครับอาจารย์ป้อมเราก็นั่ง คิดเรานั่งเอ้าได้พอดี อืม เอาหก เจ็ด สาม ศูนย์เอา วงกลมหกเจ็ดเน้นเจ็ดสี่เอา สิเขียนเปอร์เซ็นต์ได้บาทนี่มึงเด้อนะครับจากเปอร์เซ็นต์แล้วหน่วยสิบ ร้อยพันหน่วยสิบร้อยพันหมื่นเปอร์เซ็นต์ โอ้ งวด อป้อม เอาครับผมพี่น้องครับ เขียนงวดน้ำแน่เขียนงวดน้ำแน่งวดใดอาจารย์ป้อมอ้าวเขียนงวดน้ำแน่แม่ เออ บ่เขียนงวดพี่น้องสิฮู้ติ โอ้ตรงสืองามไว้อาจารย์ป้อมเฮานี่อ่านะครับผมท่านผู้ชมนะครับสำหรับอป้อมวงกลมมาเลยครับ นี่ เจ็ดสี่สองเก้าศูนย์เจ็ดสองตัวหกเจ็ดสามศูนย์ หมื่นเปอร์เซ็นต์อป้อมโอ้ มั่นใจแห้ง นอนขึ้นนั่น แล้วก็นอนโอ้นอนดีๆนอนดีๆครับผมกำลังนอนในเนื้อหมอนนี่ตื่นขึ้นมา นอนอยู่เนี่ย หลับตาไป ตื่นขึ้นมาตั้งโจโดอยู่ในหมอนตั้งล่ม สี่เจ็ดสอง เพิ่นมาเขาบอกเพิ่นยันเพิ่นยันเลยนะ เอาจะได้นอนบ้านนี้อาจารย์กำลังนอนเอาสาธิตนะครับเด้อกำลังนอนนะครับนอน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 อยู่ดีๆนอนมีคนมาปลุก ลุกขึ้นลุกขึ้นฮึ ฮึบขึ้นมา อยู่หลักกิโลตาเซ่น่ะใส่ยังไงพูดนะ โอ้ ก็เลยได้ตัวนี้ สี่เจ็ดสี่สอง อีหลี งวดนี้ไหมคันถือสีล่ำคือเก่าบ่คันถือนี่สีล่ำเลย โอ้รับเละรับเละรับเละพี่น้องรับเละงวดนี้มันใจมันใจแห้ง มันใจ ตัวนี้เลยทีโอ้มันใจหมื่นเปอร์เซ็นต์ครับอป้อมนะครับในงวดนี้เด้อท่านผู้ชมครับก็ ลองเอาไปเป็นแนวทางนะครับผมสำหรับอป้อมงวดที่ผ่านมาก็ พี่น้องเขาก็ได้โศกน้ำไหลอยู่เนาะนะครับเพราะว่าอย่างนี้เนาะครับ อาจารย์ป้อมปฏิเขียนอีกเนาะบัดที่นี้ครับพี่น้องเอามึงเด้อครับเดี๋ยวเด้อสิเฮ็ดให้มึงเด้อบัดนี้เพิ่นบอก สิบเจ็ด มกราที่ผ่านมาเพิ่นสิบอกว่าเพิ่นให้ตัวใดนะครับเพิ่นให้ตัวใดเอา สามเก้าแปด ห้า แล้วก็อย่างนี้สาม เก้า ห้าเก้า แล้วก็เจ็ดศูนย์นี่เข่าตัวนี้โอ้เราก็เราสิบอกว่านี่คืองวดที่ผ่านมาที่เพิ่นเขียนให้นะครับที่เพิ่นบอก นะครับห้าเก้าเข่าห้าเก้าเต็มเต็ม เถอะคักๆคนว่างวดนี้งวดนี้ก็มั่นใจ มั่นใจแห้งงวดนี้งวดก้อนในหาเก้าครับพี่น้องงวดก้อนในหาเก้า อ่านะครับสำหรับงวดนี้เด้อพี่น้องท่านใดติดตามอาจารย์ป้อม อาจารย์สิมีโอกาสได้เปลี่ยนตัวเลขบ่ มีโอกาสสิเปลี่ยนตัวเลขบ่บ่เปลี่ยน มั่นใจคือตัวนี้ เรารับรับเงินรับเละรับเละรับเละ ฉีกเงินให้เอาให้เขียนเขียนให้ผู้นั้นผู้ใดมาอยู่นี่นี่เขียนให้หมดเลขตัวนี้เราว่าผู้ใดมาอยู่นี่เราเขียนเลขตัวนี้ให้หมดนะครับเพราะว่า เอฟ ซี หลายท่านที่เดินทางเข้ามาอยู่นี่อาจารย์ป้อมเพิ่นฉีกฉีกเขียนเขียนให้หมด เขียนเขียนให้เลยบ่ครับเขียนให้ทุกคน โอ้ อ่ะนะครับหลายท่านอาจสิมีโศกอันนี้ของงวดวันที่สิบเจ็ดเด้อที่เราบอกว่าเราเขียนให้ในตัวนี้ นะครับหลายท่านอาจจะได้เห็นคลิปอยู่ครับผมหลายท่านอาจจะได้เห็นคลิปของแอดมินได้ลงอยู่นะครับ เพราะว่าอาจารย์ป้อมเพิ่นก็ได้เขียนตัวนี้เพิ่นให้สามเก้าห้าเก้าเจ็ดศูนย์เพิ่นเน้นให้ห้าเก้าถือเขามาว่าเพิ่นห้าเก้าอีหลีนี่คืองวดวันที่สิบเจ็ดมกราแล้วงวดนี่เด้ งวดนี้เอาบางท่านอาจจะมายืนยันทีนึงนี่นะครับอป้อมนะครับ มั่นใจตัวนี้แห้งๆเลยบ่นี่ หกเจ็ดนี่ นอน นอนฝันเขามาในสมองอยู่หมองแล้วแต่เสตื่นขึ้นมานั่นแหละอยู่หมองนั่นแหละอีอีหยังขึ้นใหญ่แห้งเถอะ โตบอกไงเลยนะหกเจ็ดอ่ะ เอ้ยพี่น้องครับเพิ่นเป็นเห็นอย่างดอกโตบอกไงเลยเลขโตบอกไงเลยหกเจ็ด โอ้มั่นใจ งวดนี้สิล่ำอยู่บ่งวดนี้ล่ำคือเก่า สิล่ำให้โอ้สิล่ำให้ตาเซ่ ได้จักบาทได้จักบาท เออ นั่นเห็นบ่เราว่าถ้านี่แหละที่สิล่ำที่เพิ่นบอกว่าปูผาแดงมากกับโตคล้ายๆกันนี่แหละเพิ่นบอกว่าปูผาแดงมาล่ำวังเวทนี่โตนี่แหละเพิ่นว่าคล้ายๆกัน อยู่ เทิงล่าง กลับน้ำบ่กลับน้ำบ่กลับน้ำบ่ บ่กลับกลับกลับโอ้โหเกือบเว้าได้เมื่อกี้โอ้เกือบอาจารย์ป้อมเกือบครับเว้าเขาว่ากลับได้เมื่อกี้กลับแล้วอ่ะ โอ้เอานะครับผมนะครับกะ มั่นใจเจ็ดสี่สองเก้าศูนย์เจ็ด นะครับเจ็ดสี่สองแล้วหกเจ็ดเด้อที่เพิ่นวงกลมให้นะครับสี่เจ็ดสี่สองแล้วก็หกเจ็ดที่วงกลมแต่ก็เก้าศูนย์เจ็ดหกเจ็ดสามศูนย์นะครับ อ่ะเดี๋ยว คือว่าประเดิมนะครับหรือท่านใดสิเอาไปรัฐบาลลาวก็ได้เนาะ ทางลาวเอาไปเลยเอาเหรียญลาวเลยเลยเราว่าเอาไปทางลาวก็ได้เขาจะเอาไปลาวก่อนก็ได้นะครับสำหรับอาจารย์ป้อมในงวดนี้นะครับ อ่ะนะครับสำหรับแนวทางของอาจารย์ป้อมเด้อนะครับแอดมินกับแปรได้สักนี้แหละครับแต่ความฝันของอาจารย์ปัจจุบันไปได้เดี๋ยว ให้มา confirm โค้งสุดท้ายทีหนึ่งนะครับแต่งวดนี้ให้พี่น้องไปหาหยิบจับฉลากกินแบ่งรัฐบาลก่อน เอารับเอาอย่างน้อยมาที่นี่นะอาจารย์ป้อมว่าฉีกให้เขียนผู้ใดมากก็เขียนให้ผู้ใดมากก็เขียนให้ผู้ใดมากก็เขียนให้เขียนให้เนี่ยตัวเลขเลขตัวนี้แหละเพิ่นนะนี่นี่เขียนให้หมดนี่แหละงวดที่ผ่านมานี่ถึกเพิ่นว่าถึกผู้ใดเขียนมากก็ถึกเขียนให้หมดผู้ใดมากคือว่า คือว่าอาจารย์ป้อมนะครับผู้ใดมาอยู่ที่หลักกิโลนะครับเพิ่นมักตัวใดเพิ่นสิเขียนเลขให้เขียนเลขให้เพิ่นก็สิเขียนให้แต่ตัวนี้ นี่ครับเพิ่นได้ยกมือนิ้วโป้นิ้วโป้ว่าสิว่าให้แต่ตัวนี้ตัวนี้นะครับผมนะครับอ่ะนะครับอาจารย์ป้อมสวัสดี เอฟ ซี นะครับสวัสดีครับอ่ะมีหยังสิฝากถึง เอฟ ซี บ่ เด้อพี่น้องเด้อให้พี่น้องให้โชคให้มาเด้อเพิ่นว่าสินะครับผมนะครับอ่ะจุงกระจุงกระจุงกระอ่ะนะครับผมนะสำหรับ อีหลีนะ เขียนให้สู่คนอีหลีเดี๋ยวบ่แม่นว่านี่บอกอย่างหลายที่คนเห็น เขียนให้เขียนให้นี่ฉีดให้เขียนแล้วเขียนฉีกฉีกฉีกให้เลขตัวนี้แหละอาจารย์ป้อมมือเยี่ยมเพิ่นว่างวดนี้ถึกแท้ถึกอีก มั่นใจ นี่อหย่างนี้เนาะบาทนี่เนาะคือจำสั้นสิคือจบคลิปแล้วเขียนอย่างนี้เนาะบาทนี่เก้าสองเก้าสองอยู่เทิงอยู่ล่างบ่เก้าสองอยู่เทิงอยู่ล่างบ่ขึ้นบาทสิออก ให้เก้าสองคักคักเห็นแท้ๆกันยังเอาบ่ได้เลขเก้าสองลงลังบอกว่าเลขเก้าสองลงลังมันขึ้นเทิงหาเก้า เราว่านี่หาเก้านี่เลขตัวนี้ขึ้นเทิงอาจารย์ป้อมเราว่า โอ้ยบ่อยากสิผากเลย ตามหลักนี่นะหาเก้านี่นะ หาเก้านี่มันสิมา มาทั้งสองบัดที่นี่เป็นจังไดคือคือว่าเทงแห้งแท้บัดที่นี่บ่เดี๋ยว เดี๋ยวเห็นว่าดัสบุตรโดดตีละกาเลยมือเลขออกโดดตีสี่เลยนี่เราบอกว่านี่อยู่หลักกิโลเนี่ยมือเลขออกเอ้ยปีบถือใจครับเราอะ เอ้ยจันป้อมแล้วถือใจเดี๋ยวสิบอกได้ถือได้ยี่สิบบาทโอ้ยเอาคือได้ยี่สิบบาท โอ้ได้หาเก้ายี่สิบบาทโอ้เอาเอาบ่เป็นหยังบ่เป็นหยังบ่เป็นหยังยังน้อยก็ได้เนาะ ยังน้อยก็ได้ เอ้าลืมถามว่าสิกลับบ้านบ่นี่ มือใด สิกลับมือใดโอ้ยผมผมก็สมาจริงแต่เนาะบาทนี้เอ้างงแล้วเป็นมาจากมือละบาทนี่สิเขาเป็นอาทิตย์ละเด้อวันที่ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบเอ็ดกลับบ้าน อ่ะวันที่ยี่สิบเอ็ดอาจารย์ป้อมอยู่กลับบ้านเด้อพี่น้อง อ่ะ ว่าก็ใส่เบอร์โทรอาจารย์ป้อมไปกับ เอฟ ซี กับบุตรโทรถามโทรตอบจะได้เนาะ อ่ะ เอาก็คือยังสิจบคลิปเท่านึงแหละคือยังมาขึ้นมาอีกเอาหกเจ็ด เอาเจ็ดเออเอา ครับหกเจ็ดสี่สี่เจ็ดสองกับหกเจ็ดนี่ทิมบ่ได้เด้อพี่น้องทิมบ่ได้เอาอาจารย์ป้อมผมคลิปผมสิจบแล้วลงคลิปแล้ว เอา เอาโอเคครับผมเอาจุงไก่เท่านึงจุงไก่เท่านึงจุงไก่อ๋อครับผมนะครับเอาลงแท้ๆคลิปบาทที่นี่ลงสองเทียร์บ่ทันได้ลงอาจารย์ป้อมบ๊ายบายซี่นะบ๊ายบายซี่บ๊ายบาย บ๊ายบายโชคดีโชคดี